การเปิดโปรแกรมโทรศัพท์ ท่านสามารถคลิกเปิดโปรแกรมโทรศัพท์ที่ไอคอน X-Lite จากนั้นโปรแกรมโทรศัพท์ก็จะปรากฏขึ้นมา โดยหน้าจอของโปรแกรมโทรศัพท์จะต้องแสดงคำว่า Ready และหมายเลขภายในของโทรศัพท์ จากนั้นกดปุ่มสายที่ 1 ปุ่มวางสายสีแดงจะปรากฏขึ้นมา ระดับความดังของหูฟังต้องมีไฟสีเขียวขึ้นมา เมื่อทดสอบเคาะไมโครโฟน ระดับไฟสีแดงทางซ้ายมือจะต้องปรากฏขึ้นมา โทรศัพท์ก็พร้อมใช้งาน หากท่านยังไม่ต้องการใช้งานก็สามารถพักโทรศัพท์ไว้ได้ เมื่อต้องการใช้งานก็กดที่ทูลบาร์ การโทรออก ในการโทรออก ท่านสามารถโทรออกได้ โดยการกดหมายเลขที่ต้องการติดต่อ จากโปรแกรมโทรศัพท์ หรือกดจากแป้นพิมพ์คอมพิวเตอร์ได้ และหากท่านกดเบอร์ผิด ก็สามารถแก้ไขได้ โดยการกดปุ่มเคลียร์บนโปรแกรมโทรศัพท์ หรือกดปุ่ม Backspace บนแป้นพิมพ์คอมพิวเตอร์ได้ หลังจากนั้นกด Enter หรือกดปุ่มโทรออก ในระหว่างสนทนากับคู่สาย ท่านสามารถพักสายได้ โดยการกดปุ่ม Hold ซึ่งคู่สายที่เราสนทนาด้วยจะได้ยินเสียงเพลงรอสาย จากนั้นเราก็สามารถพูดคุยกับคนรอบข้างได้ โดยที่คู่สายจะไม่ได้ยินเสียงเรา หรือใช้สายที่สองโทรออก เมื่อสนทนากับสายที่สองแล้ว ก็สามารถกลับมาสนทนากับสายที่หนึ่งได้ โดยการกดปุ่ม Hold การวางสาย สามารถกดปุ่มวางสายบนโปรแกรมโทรศัพท์ได้ การรับสาย เมื่อมีสายเข้ามา โปรแกรมโทรศัพท์จะปรากฏขึ้นที่มุมล่างขวาของหน้าจอ สามารถกดรับสายได้ทันที กดโปรแกรมโทรศัพท์ที่ทูลบาร์ ท่านสามารถพักสาย โอนสาย หรือวางสายได้ กรณีมีสายซ้อนขึ้นมา ท่านสามารถรับสายได้ทันที โดยสายแรกที่สนทนาอยู่จะได้ยินเสียงเพลงรอสายแทน ท่านสามารถกลับมาสนทนากับสายแรกได้ โดยการกดปุ่มสายที่หนึ่ง โดยสายที่สองจะได้ยินเสียงเพลงรอสายแทน หากต้องการวางสายที่สองหรือสายซ้อน ให้กดสายที่สองแล้วกดวางสาย จากนั้นกดสายที่หนึ่งเพื่อสนทนากับสายแรกต่อ การโอนสาย การโอนสายสามารถทำได้ทั้งในกรณีที่เราโทรออกไป หรือกรณีที่เรารับสาย ในการโอนสายสามารถโอนได้สองแบบ คือ 1. โอนทันทีโดยไม่มีการแจ้งกับหมายเลขปลายทางที่จะโอนไป กดเครื่องหมายสี่เหลี่ยม จะมีเสียงพูด Transfer
Transfer.
กดหมายเลขภายในที่ต้องการโอน โทรศัพท์จะถูกตัดสายอัตโนมัติ 2. โอนโดยมีการแจ้งกับหมายเลขปลายทางที่จะโอนไป กดดอกจัน 2 จะมีเสียงพูด Transfer
Transfer.
กดหมายเลขภายในที่ต้องการโอน แจ้งการโอนสายให้กับปลายทาง กดปุ่มวางสาย การดึงสาย ในกรณีที่มีสายโทรเข้ามาที่เครื่องอื่น ๆ เราสามารถรับสายแทนได้จากโทรศัพท์ของเรา เรียกการทำงานลักษณะนี้ว่า การดึงสาย สามารถทำตามขั้นตอนได้ดังนี้ มีสายโทรเข้ามาที่เครื่องอื่น กดดอกจัน 8 แล้วโทรออก เราก็จะสามารถสนทนากับคู่สายได้ การงดรับสายโทรเข้า ในการใช้งานโทรศัพท์บางกรณีที่เราต้องการโทรออกเพียงอย่างเดียว แต่ไม่ต้องการรับสาย หรือให้มีสายโทรเข้ามาหา สามารถทำได้โดยการกดปุ่ม DND ที่โปรแกรมโทรศัพท์ เพียงเท่านี้ก็จะไม่มีสายโทรเข้ามาหาเครื่องเรา แต่เราสามารถโทรออกได้ การดูรายละเอียดการโทร ในโปรแกรมโทรศัพท์ ท่านสามารถดูรายละเอียดการโทรได้ เหมือนการใช้งานโทรศัพท์มือถือ โดยการคลิกแถบขวามือของโปรแกรม Missed Call ดูเบอร์ที่ไม่ได้รับสาย ทั้งสายในและสายนอก Receive Call ดูเบอร์ที่เคยรับสาย Dial Call ดูเบอร์ที่เคยโทรออกไปแล้ว ในรายละเอียดการโทรนั้น หากเราต้องการที่จะโทรออกไป ก็สามารถดับเบิลคลิกที่เบอร์นั้นได้เลย โทรศัพท์จะทำการโทรออกให้ทันที